หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับงานของฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ ให้เราเลือกเมาส์มาที่เมนู แล้วเราก็เลือก Engineer Maintenance ตรงนี้นะฮะ ฝ่ายซ่อมบำรุงก็จะมี เรื่องของสต็อกของฝ่ายซ่อมบำรุง แล้วก็การตัดสต็อกเพื่อจะไปซ่อมบำรุงใน สถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บต้นทุนในการซ่อมบำรุงไป แล้วก็มีเรื่องของ งานที่ทาง ฝ่ายซ่อมบำรุงจะต้องไปทำตาม report ที่แต่ละฝ่ายงานเขาส่งรายการมาให้ เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยก็คือส่วนของการตั้งสต็อกของฝ่ายซ่อมบำรุงก่อนนะครับ เราก็จะ inventory stock เราก็จะสร้างสต็อกขึ้นมาว่าในฝ่ายซ่อมบำรุงเนี่ยมีสต็อกอะไรบ้าง สต็อกที่เราสร้างขึ้นมาก็จะเป็นสต็อกที่เป็นมีจำนวนเงินมากๆนะครับ อย่างเช่น 001 นะครับ หลอดไฟ 80 วัตต์ unit ก็คือเป็นหลอด Reorder Point ก็หมายความว่าเราจะสั่งซื้อเนี่ยเมื่อสินค้าในสต็อกเหลืออยู่กี่หลอดนะครับ สมมติว่าเราตั้งที่ 10 หลอด แล้วสินค้ามันอยู่ที่ในสต็อกอยู่ที่ 9 หลอด ก็จะมี report ที่จะ แสดงว่าเราต้องสั่งซื้อหลอดไฟ 80 วัตต์ cost ที่ซื้อมาตอนแรกก็คืออาจจะเป็นสัก 102 บาทนะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการ cost ให้ด้วย save นะฮะ save ตอนนี้เราจะได้รายการมา 2 รายการแล้วนะครับ เราสมมติว่าเรามีสต็อกอยู่ 2 รายการนี้ แล้วก็ back กลับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะไปซ่อมบำรุง เราก็ต้องเบิกของจากสต็อกของ Engineer ไปนะครับ เราคลิกตรงนี้ เราจะเบิกอะไรไป อย่างเช่น เราจะเอาหลอดไฟเนี่ยไปซ่อมบำรุงนะฮะ แล้วก็คลิกตรงนี้ไป เดี๋ยวก่อนจะเบิกเดี๋ยวผมมันต้องรับรายการเข้ามาในสต็อกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มียอดสต็อกเนี่ยยอดอยู่เท่าไหร่ เราจะทำการรับเข้ามาก็คือคลิกที่ตรง inventory receipt นะก็คือการรับมาจาก การสั่งซื้อ อย่างเช่นบิลที่เรา ที่ทางร้านค้าเขาออกให้เลขที่เท่าไหร่ แล้วก็จำนวนที่รับอย่างเช่นเรารับมา 10 หลอดนะครับ แล้วก็สต็อกที่เรารับเข้ามาอย่างเช่น 2 บาทต่อหน่วยนะฮะ2 บาท เรารับมา20 แล้วก็ราคาต่อหน่วย 2 บาท save ก็จะเห็นว่าอันเนี้ย20อะนะครับ ทีนี้เนี่ยอันนี้คือการรับสมมุติเรารับมอเตอร์เข้ามาด้วยนะมอเตอร์รับเข้ามาสมมติว่า5ตัว ราคา 1,000 บาท อันนี้เราก็ได้ละคือเรารับเป็นสต็อกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการเบิกเพื่อที่จะไปซ่อมบำรุง ก็จะคลิกที่ โทษคลิกที่ inventory issue ตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าหลอดไฟ 80 วัตต์ เรามีใบเบิกเลขที่ เบิกไปวัน อันนี้ก็คือ recheck หมายความว่าเราจะกลับไปตรวจสอบ หลอดไฟหลอดนี้อีกครั้งเนี่ยวันไหนนะครับ เพราะว่าจะมี report บอกว่าเราต้องในถึงก่อนถึงวันนั้นเนี่ย report ก็จะแสดงออกมาว่าเราต้องไปตรวจสอบรายการอะไรบ้างที่เราไปซ่อมบำรุง ก่อนที่รายการนั้นจะเสียนะครับ อย่างเช่นเราจะไปตรวจสอบอีกวันที่ 19 นะฮะแล้วก็ เราเอาไปซ่อมห้อง 202 ด้วย 1 หลอดนะแล้วก็ทำการ save อันนี้เราเอาไป 1 หลอดก็จะเหลือเพียง 19 หลอด ขณะเดียวกันถ้าเราเบิกไปอีกนะฮะเบิกไปอีกเลขที่เบิก วันที่ 19 แล้วก็เบิกสถานที่บ้างไปซ่อมที่ล็อบบี้ นะฮะ แล้วก็ห้องไม่เกี่ยวอันนี้เราไปซ่อมที่ล็อบบี้แล้วก็ใส่เข้าไป ซ่อม 1 แล้วก็ save ก็จะเห็นว่าสต็อกเหลือ 18 อันนี้ก็คือการเบิก ไปซ่อมนะครับ adjust ก็เช่นเดียวกันก็คือเป็นการปรับปรุงอย่างเช่น สิ้นเดือนเรานับว่าสต็อกของหลอดไฟนะฮะ ปัจจุบันมีอยู่ 18 ในเครื่อง แต่เรานับในของจริงมีทั้งหมด 21 เราก็จะคลิกเข้าไป แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก 3 นะฮะเพื่อให้ได้ 21 ตรงกับของจริง แล้วก็เลขที่ ใบ adjust นะครับ ก็ save ก็จะได้ 21 ในเครื่องกับของจริงก็จะตรงกัน นะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการ set up วิธีการรับจากการสั่งซื้อ วิธีการจ่ายไปทำการซ่อมบำรุง แล้วก็วิธีการ adjust ตอนสิ้นเดือนนะฮะให้ยอดระหว่างคอมพิวเตอร์กับยอดของจริงตรงกัน คราวนี้เรามาดู report ก็คือ สต็อก ว่าในคลังมีสต็อกเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสต็อก ของ Engineer ต่อไปก็คือเรื่องของการรับนะฮะ ก็จะบอกว่าในวันที่ 10 เนี่ยมีการรับเข้ามา ที่เราได้ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่า รับมาเท่าไหร่ในวันที่ 10 ต่อไปก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงนะฮะ ปรับปรุงเมื่อสักครู่ที่ว่า 3 ก็คือตรงนี้ ที่เราปรับปรุงเพิ่มเข้าไป 3 ต่อไปก็คือการจ่าย ก็คือในวันที่ 10 เราจ่ายไปทำอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีจ่ายไปห้อง 202 กับจ่ายไปล็อบบี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจ่าย เราก็จะเช็คว่าเราได้จ่ายหลอดไฟเนี่ยไปที่ไหนบ้าง ในวันที่ 10 นะครับ Preventive Maintenance ก็คือเราจะดูว่าอย่างหลอดไฟที่เราเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำว่าในวันที่ 19 เนี่ย สมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าวันที่ 19 เรามีงานอะไรต้องทำบ้างเนี่ย เราก็คลิกเข้าไป ก็จะรู้ว่าเราต้องไปทำการซ่อมบำรุงหลอดไฟที่ห้องนี้ ไปดูนะฮะว่า ก่อนที่จะเสีย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเราก็ ไปดูเช็คมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนที่จะเสียเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องไปดูที่ล็อบบี้นะครับ ดูแล้วมี remark อะไรเห็นสมควรเปลี่ยนเลย หรือว่าต้อง ใส่ ซ่อมบำรุงอะไรก็ว่าไปตรงนี้ ส่วน reorder point ตรงนี้ก็คือว่าสินค้าที่ถึงจุดสั่งซื้อนะครับ ในที่นี้เนี่ยยังไม่มีอะไรที่ถึงจุดสั่งซื้อเลยก็จะไม่ขึ้นให้ แต่ถ้าหากว่าหลอดไฟเราเบิกไปเรื่อยๆจนถึง 9 หลอดเนี่ย ซึ่ง reorder point อยู่ที่ 10 เนี่ย ก็จะขึ้นตรงนี้ว่าหลอดไฟที่ต้องสั่งซื้อเข้ามานะครับ ส่วน message maintenance ตรงนี้ก็คือเป็น งานของช่าง ก็คือ เวลาช่างตอนเช้าก็ต้อง print message maintenance ตรงนี้ออกมานะฮะ ว่าจะต้องไปซ่อมบำรุงอะไรบ้าง ระบบก็จะขึ้นมาว่ามีคนส่งมาวันที่ 8 นะว่าแอร์เสีย อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จแล้ว ส่วน no นี่ก็คือยังไม่ซ่อม ทางช่างก็ต้องไปดูว่าห้อง 510 เนี่ย ประตูเนี่ยเป็นอะไรนะครับ พอซ่อมเสร็จแล้วก็จะ มาอัปเดต status โดยให้แม่บ้านอัปเดตว่าไปตรวจว่าประตูซ่อมเสร็จแล้ว แม่บ้านก็จะมาอัปเดตให้ว่าซ่อมเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือเป็น job list ของช่างอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น job list ของช่างก็คือ re-maintenance report ตรงนี้นะครับ เขาก็จะคลิกมาสมมติพรุ่งนี้เป็นวันที่ 19 เขาก็จะเรียกวันที่ 19 เนี่ยอะไรที่จะต้องไปทำการดูบำรุงรักษาบ้างก่อนที่จะเสีย นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นงานของ Engineer นะครับ